สวัสดีครับทุกคนพบกับผม bomzaghi4 นะครับท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับผมเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนตัวยงของทีมชาติ Italy นะฮะขุนพลอัสซูรี่นะฮะโดยเฉพาะยุครุ่งเรืองของเกมรับนะฮะในฟุตบอลโลกปี สองพันหก ที่เยอรมนีนะครับ Italy ได้แชมป์โลกไปในยุคนั้นนะฮะในวันนี้นะครับผมใน FIFA Online สี่ นะครับผมจะมาทำชุดฟูลทีมชาติของ Italy ในยุคนั้นนะครับไม่รู้ว่าจะได้นักเตะได้สักแค่ไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันเราจะโหดสักแค่ไหนนะครับมูลค่าทีมเท่าไหร่ไม่แน่ใจครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารูปทีมของผมจะออกมาแบบไหนครับไป แผนการเล่นที่ผมชอบใช้นะครับก็คือ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง นะครับผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับนักเตะทีมชาติ Italy ในยุค สองพันหก นั้นนะฮะท่านผู้ชม แล้วก็ต้องบอกว่านักเตะทีมชาติ Italy ในยุคนั้นนะครับผมในเกมนี้อาจจะมีไม่ครบทุกคนนะฮะซึ่งตำแหน่งไหนที่ขาดหายไปนะครับผมที่ไม่มีในเกมนี้เนี่ยผมก็อาจจะทดแทนด้วยนักเตะ Italy ในยุคอื่นละกันนะครับเพื่อให้ครบทีมไปนะครับอันนี้คือรายชื่อของนักเตะทีมชาติ Italy นะฮะในเกมนี้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวผมเรียงตามมูลค่านักเตะนะฮะก็จะมีนักเตะที่เป็นไอคอนห้าคนด้วยกันนะครับผมสามในห้าคนก็จะเป็นนักเตะ Italy ที่ได้แชมป์โลกปี สองพันหก นะฮะก็จะมีเดลเปียโรนะครับผมซัมบอตต้าคันนาวาโรนะครับสามคนนี้นะแต่ว่ารูปเกมรูปทีมของผมจะออกมาแบบไหนนะครับผมต้องขอใช้ Excel คำนวณเลยนะฮะเพื่อไม่ให้ค่า เอฟ พี เนี่ยเกินหนึ่งร้อยแปดสิบนะฮะเราจะได้ไปเล่นใน ranking ได้นะครับเดี๋ยวไปดูผลลัพธ์กันเลยครับว่าผมจะจัดชุดได้แบบไหนครับโอ้โหซัมบอตต้ามีแต่ไอคอนท่านผู้ชมมีแค่ปีไอคอนไม่ไหวครับ ไม่ไหวเดี๋ยวค่า เอฟ พี มันจะเกินนะฮะ ท่านผู้ชมครับจัดอยู่พักใหญ่เลยทีเดียวนะครับกว่าจะได้ชุดที่ลงตัวชุดนี้นะครับแต่ว่าก็มีนักเตะสามคนนะฮะที่ไม่ได้อยู่ในชุดแชมป์ฟุตบอลโลกปี สองพันหก นะฮะก็คือเปาโล มาดินีโรเบโต บาโจแล้วก็คริสเตียนเวียรี่นะฮะแต่ทั้งสิบเอ็ดคนนี้นะฮะก็เป็นนักเตะตำนานของ Italy ทั้งหมดเลยนะครับผมก็ทำการซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ได้ตามชุดนี้เลยนะครับผมค่า เอฟ พี นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบพอดีเป๊ะเลยนะฮะแล้วก็นักเตะส่วนใหญ่เกือบทุกคนเลยนะฮะเป็นนักเตะที่ผมชื่นชอบมากเลยนะครับในชุดนั้นในยุคนั้นนะฮะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปแข่งจริงนะครับเดี๋ยวขอบวกนิดหน่อยนะฮะเพื่อให้มันสามารถที่จะพอไปสู้เขาได้นะครับเดี๋ยวผมจะบวกตัวฮอตก่อนนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยเอาได้บวกสามก่อนนะฮะก็มีเหลือคานาวาโลเนสตานะครับสองไปสามครับ ไม่น่าจะพลาดนะสองไปสามเนี่ยเปี่ยงโอเค สุดรอเนสตาครับบวกสาม เพียง ง่ายๆไม่น่าจะพลาดอะไรนะครับอเล็กซานโดเดลเปโลครับปีฮอตนะครับบวกสาม คงยังไม่มีทุนไปซื้อไอคอนนะฮะ เฮ้ย โอเค โรเบโตบักโจครับ บวกสาม ไอผมเปีย หน้ายังละอ่อนเลย มา โอเค stat ร้อย overall ร้อยเลยครับ ฟิลิปโป อินซากี้ครับ ปิปโป้ครับ เทพล้ำหน้า บวกสาม ยังหล่อดูดิ มา เฮ้ย โอเค เรียบร้อยครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ชุดทีมทั้งหมดนะฮะ ผมขอบวกสามยกทีมก่อนแล้วกันนะฮะ เรียบร้อยครับ โอ้โห นั่งทำทีมชุดนี้ถือว่าใช้เวลาพอสมควรเลยนะฮะ ถือว่าก็เอ่อเป็นไปตามเป้าหมายนะครับผมถึงแม้ว่าอาจจะมีนักเตะบางคนที่ไม่ได้ติดในเกมนี้นะฮะ ไม่ว่าจะเป็นตอตติเองนะฮะ หรือว่าอันเดสเปโรนะฮะ ก็ถือว่าไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวลองไปดูไฮไลท์ในเกมครับว่าจะสนุกแค่ไหนครับ ไปดูกัน เห็นแล้วคิดถึงนักเตะชุดนี้มากครับ ผมนี่คลั่งไคล้ Italy มากครับตอนนั้นฮะ มาครับ มาลองดูกัน ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะครับ ชุดนี้
ลูกนี้ไม่ทะลุครับไปติดฉลับกองหลังนิดเดียวเท่านั้นครับทำให้บอลทะลักกลับไปเลยครับ
อ่ะ ต้องประกาศนี่เนสตา
บอกว่าเป็นการเข้าสกัดที่สุดยอดจริงๆครับ
เจอเนสตา คันนาวาโล คู่หูที่เขาบอกว่าเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกณตอนนั้นนะฮะ
กาตูโซ่
อเล็กซานโดเนสตากับฟาบิโอคันนาวาโล อินซากิรอดไหมอินซากิไม่รอดครับ กาตูโซ ตามมา คันนาวาโลพลาดแล้วคันนาวาโลแต่ข้างหน้ายังมีเนสตา
ลูกนี้ต้องชมเลยครับว่าเข้าไปสกัดได้เยี่ยมจริงๆครับ
ยอด
โด
คันนาวาโลพลาดอีกแล้วคันนาวาโลอีกแล้ว เนสตาแก้ตัวให้ครับ ทำทุกวิถีทาง ไอ้รถถัง บาซายี่มา
โอ้ดูพวกเขารับส่งต่อบอลกันครับ
บาโจไม่มีใครเข้าขอปั่นหน่อย
แต่เป็นการดูครับ ลูกนี้เป็นประตูครับ
สุดยอดโรเบโตบาโจครับ สุดหล่อตอนนั้นเนี่ยฮอตมากนะฮะสมัยนั้น ตั้งแต่ ฟุตบอลโลกที่อเมริกาแล้วนะที่ยิง ยิงข้ามคานนะครับจุดโทษ <laughs> ถ้าใครจำได้นะถ้าใคร ยังดูทันนะครับ สุดยอดครับลูกนี้ อันนี้ปีฮอตนะครับ ล็อกไปล็อกมาไม่มีใครเข้าก็ขอส่องเลย
นะครับพวกเขาตัดบอลจากกลางสนามไปได้ครับ
บาซายี่ เอาอย่าขวางสิ ไป เดลอซี่ครับ
เดลอสซี่
เดลอซี่
โอ้เป็นปัญหาสำหรับแนวรับแล้วล่ะครับ
ขอเข้าไปบาโจไม่ถึงครับแล้วซ้ำไม่ได้
จะเซฟได้ก็จริงนะครับแต่ลูก
บาโจ
ฟิลิปโปอินซากี้
อินซากิ
นี่ครับยังไม่ขยับขึ้นหน้าครับยังเคาะต่อบอลกันไปมาอยู่ครับ
อินซากิ คว่ำไปแล้วอินซากิ
นะครับพวกเขาถึงบอลได้ก่อนก็จะเป็นโอกาส
นักกุ้งของเรา
ช่วงทดเวลาที่ยังต้องลุ้นกันต่อครับ
คานาวาโล
ดูครับลูกเปิดลูกนี้ถือว่าทำได้เกือบดี
เบียดซี่ ผมไม่ได้พากเกมนะบางคนอาจจะแซวว่าเอ้ยทำไมครั้งนี้พูดแปลกๆอันนี้ผมเล่นไปนะฮะเล่นไปก็แคสไปนะครับ
แต่ต้องบอกว่าประสานงานกันได้ลงตัวนะครับทีมเวิร์กยอดเยี่ยมครับขยับเกมขึ้นมาได้สวยเลย
ไม่ได้พากเกมเหมือนกับคลิปแข่งขันคลิปการแข่งขันนะฮะ กาตูโซ่
และจังหวะนี้ครับได้ลุ้นเลยครับ
เจ้ารถถัง
เขาพยายามที่จะพาบอลผ่านไปให้ได้นะครับแต่ถือว่า
ระวังระวัง บุฟฟอน
ครับก็เซฟไว้ได้ครับมาไปถึงบอลได้สวยครับ
สุดยอด
เนลเมสซี่
และเขาก็ยิงเลยครับ
บุฟฟอนโอ้เซฟได้สองจังหวะติดคริสเตียนเวลลี่ยังแผงฤทธิ์ไม่ออกเลยนะ เดลซี่
ดานิเอเล่เดลอสซี่
มาอินซากิครับหลุดเข้าไปแล้วซัด
เขาก็เป็นโอกาสลงส่งของเขาเลยครับ
พี่กุ้งของเรา
ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับฟิลิปโปอินซากินี่คือ ที่มาของชื่อช่องเรานะฮะ
ตอนนี้พวกเขานำห่างออกไปแล้วด้วยนะครับ
บอมซากิก็มาจากชื่อชื่อเขานี่แหละครับ
มาถึงตรงนี้น่าจะตัดสินผลแพ้ชนะกันได้แล้ว
ถือว่าเป็นหนึ่งในไอดอลของผมเลย เดี๋ยวนี้เดลซี่มา ขอลองคอสทีนึง
แล้วก็ไปแล้วก็บอลพ้น
เอาแล้วเวียรี่ <laughs> ยิงไม่ได้เวียรี่
เขตอันตรายได้ครับ
พักอกได้ยิงไม่ได้ครับ สองศูนย์ ครับแมตช์นี้ มาดูกันอีกสักหนึ่งแมตช์นะฮะ นำไฮไลท์มาให้ดูนะครับ
ตัดบอลสูงขึ้นหน้าไปได้ดีครับ
อ้าวหลุดไหมหลุดไหมเกือบไปคานาวาโล อย่างดีครับมาลดินี่
เดลเปียโร
อ้าว
พยายามที่จะเปิดบอลทะลุไปให้ได้นะครับแต่ไม่ผ่านครับ
ผมต้องจับบาซายี่มายืนเป็นแบ็คขวานะฮะ
แลบกองหลังนิดนึงนะครับก็เลยทำให้เสียบอลไปเลย
เพราะว่าซัมบอตต้าเนี่ยสู้ราคาไม่ไหวนะครับผมมีแต่เฉพาะไอคอนเท่านั้นอะ
เดลอสซี่
เดลซี่ยัดมาอินซากิพลิกแล้วยิง
ฟิลิปโป อินซากิ
ยิงได้อย่างเฉียบขาดเลยนะครับเป็นประตูครับ
เรียบร้อย เก่งจริง ยังไม่ล้ำหน้าเลยนะเนี่ย <laughs> เทพล้ำหน้านี่ผมเล่นยังไม่ล้ำหน้าเลยนะครับ เวียรี่ มาลดินี่มาเติมขึ้นมา
เล่นกันสั้นๆนะครับระหว่างสองคนนี้
เคาะไปก่อน เติมขึ้นมามาลดินี่ เดียวเปโลเดียวเปโลวันนี้ยืนเป็นปีกซ้ายครับ
อะไรครับมีโอกาสที่
ฟิลิปโปอินซากิ
โยน ข้ามคาน
อันนี้เป็นโอกาสทองเลยนะครับแต่โอ้โหเป็นการเซฟที่สุดยอดของยอดนายทวารจริงๆครับ
คานาวาโล เอ้า ขึ้นสูงมากครับแล้วเนสตาหลุดเลยทำทันไม่ไม่ทันแน่นอนไม่ทันทัน
อะไรครับเขากลับเข้ามาได้แล้ว ก็สกัดได้ดีนะครับ
<laughs> นี่เขายิงช้าด้วยแหละ
จังหวะของฝั่งตรงข้ามไว้ได้ครับ
มาแย่งจากด้านหลังไปได้
ฟิลิปโป อินซากิ
สวนกลับครับ เวียรี่ อินซากิ เวียรี่ มาทางซ้ายเติมขึ้นมาหรือเปล่า
โอ้ดูครับรับส่งต่อบอลกันไปนี่ฝั่งตรงข้าม
เดลเปโร ข้างในมีใครครับขอคอสเข้าไปอินซากิ
ได้แต่งงไปตามๆกันเลยครับ
ฟิลิปโป อินซากิ
อีกแล้ว
ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้โหนี่ ระวังครับ
แล้วพาบอลขยับขึ้นมาแล้วก็เป็นโอกาสสำคัญแล้วครับ
เฮ้ย คานาวาโลเข่าพวดครับแล้วยังไงโดนยิง
โอ้โหเนย์มาร์ครับ จังหวะ ประตู
บุฟฟอน
ไปได้สวยมากครับ
ยังเซฟได้ครับ
เซฟไว้ได้เยี่ยมเลย
ลูกเตะมุม ขอเข้าไปเมาดินี่โอ้โห
มาโรอิคาดี้ทำได้ครับ
โดนเลยครับ
โอ้โหลูกยิงลูกนี้คุณภาพล้วนๆเลย
มาทางขวาครับเราเน้นทางขวาเดลซี่
โอ้เล่นรับส่งต่อบอลกันอย่างนี้
ฝากไว้ เติมขึ้นมาเติมขึ้นมาแล้วเวียรี่ซัด
และจังหวะ อีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับ
ยิงยังยิงไม่ได้เลยครับเวียรี่ อินซากี้ปิโป้เนี่ยยิงไปหลายลูกแล้ว กาตูโซโยนเข้าไปเมาดินี่ขึ้นโคก
บาสส่งถึงบอลแบบ
มาทางขวาแล้วครับบาซายี่เปิดคอสเข้าไปเวียรี่โอ้โหคว่ำไป
บอลผ่านมาแล้วครับ
<laughs> ยังยิงไม่ได้ครับเวียรี่คริสเตียนเวียรี่ครับเอาเราจะโดนสวนหรือเปล่าฮะเนสต้าอ้าวโหล้มพลาดนะท่านผู้ชมสไลด์พลาด คานาวาโล อืมสุดยอดครับ
ก็ต้องให้คำชมเขาเลยนะครับว่าเข้าไปจับจังหวะนี้ได้เยี่ยมมาก
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าคิดถึงมากสำหรับใครที่เป็นแฟน Italy เหมือนผมก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ